ขออย่าใช้แรงกดดันมาเลยนะเห็นใจประเทศชาติกันบ้างในเวลานี้นะครับ ให้กระทรวงคมนาคมไปจัดการขนส่งทางรถไฟจัดรถบขส.ในการขนส่งสินค้าเพิ่มเติมถ้ามีความจำเป็นก็รถทหารก็จะพร้อมจะสนับสนุนให้ด้วย จริงผมเป็นคนที่อารมณ์ดีนะอารมณ์เบิกบานใจมีอยู่หลายสมาคมด้วยกันมีคนเป็นจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนนะ ก็ต้องดูแลทุกคนรัฐบาลก็ต้องจำเป็นต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็อย่าใช้แรงกดดันมาเลยนะเห็นใจประเทศชาติกันบ้างในเวลานี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ให้มีการ ให้กระทรวงคมนาคมไปจัดการขนส่งทางรถไฟ จัดรถบขส.ในการขนส่งสินค้าเพิ่มเติมถ้ามีความจำเป็นก็รถทหารก็จะพร้อมจะสนับสนุนให้ด้วย ก็พอใจดิก็ผมพูดแล้วประชาชนทุกคนก็ออกเสียง นะว่ามีความพึงพอใจและทุกคนยินดีที่จะปฏิบัติตามมาตรการของรัฐมันก็จบอ่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็มีข้อสั่งการบอกให้เหล่าทัพเตรียมรถเอาไว้คือกรณีรถบรรทุกเขาประท้วงเดี๋ยวเอารถทหารมาวิ่งช่วยขนส่งสินค้าปรากฏว่าล่าสุดค่ะมีความคิดเห็นจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยวิจารณ์แนวคิดนี้บอกว่าเนี่ยท่านนายกแก้ไม่ตรงจุดเลยเขาให้แก้ปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันไม่ใช่เอารถทหารมาวิ่งเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ
ราคามันแพงมากนะครับ ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นไป5 ครั้งลดครั้งหนึ่ง ขึ้นไปอีก4 ครั้งลดอีกครั้งหนึ่ง มันจะไปไหวยังไงนะครับพี่น้องก็ประชาชนก็เดือดร้อน แล้วเขาก็รู้ปัญหา แต่คุณทำไมไม่แก้ตรงปัญหาให้ได้เรา นะ แหล่งน้ำมันก็อยู่ในประเทศไทย การขุดเจาะก็ในประเทศไทย
นี่ค่ะมุมมองของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะวิพากษ์วิจารณ์แนวคิดบอกของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นแนวคิดแบบทหารอย่างเดียวแนะนำท่านนายกว่าให้มองถึงแก่นของปัญหาก็คือราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนี่เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุดพร้อมทั้งตั้งคำถามนะคะว่ารถทหารมีเพียงพอนำมาวิ่งขนส่งหรือเปล่าซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังเรียกร้องให้ลดกำลังพลทหารลดการซื้อยุทโธปกรณ์
หนึ่งในผู้ประกอบการรถบรรทุกขนส่งได้ตอบกลับนโยบายของพลเอกประยุทธ์ทั้งเป็นการตั้งคำถามและแจงรายละเอียดของการทำงานหากนำรถทหารมาใช้ขนส่งอาทิขนเหล็กม้วน 15 ตู้งานเหล็กม้วนวางบนพื้นเรียบ 6,000 ตันขนหม้อแปลง 65 ตัน 1 ลูกถังไซโล 3 ลูกค่าขนส่งขึ้นราคา 10% 100 กิโลเมตรจากราคาเดิมลากตู้สินค้าตกกิโลเมตรละ 50 บาท ติดต่อจ้างรถทหารมาช่วยขนติดต่อได้ที่ไหนครับมีเบอร์โทรอะไรใช้รถอะไรมาขนงานลากตู้คอนเทนเนอร์ไปรับตู้สินค้าเป็นหรือไม่เอาตู้เปล่าไปคืนลานเป็นหรือไม่ทำเอกสารรับตู้สินค้าเป็นหรือไม่ รถทหารมี GPS ไหม พนักงานขับได้ผ่านการอบรมการขนส่งสินค้าอุตสาหกรรม การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ การขนส่งสินค้าข้ามแดนไหม คงจะโกลาหลน่าดู สินค้า ของสด ผักสด สินค้าอันตราย สินค้าเร่งด่วน สินค้าเกษตร แค่คิดก็พังไปทั้งประเทศแล้ว รถบรรทุกน้ำหนักได้เท่าไหร่ มีประกันภัยไหม ค่าขนส่งคิดยังไง ขอเบอร์การติดต่อกลับ หากจะจ้างรถทหารมาขน นายพงษ์พัฒน์กล่าวอีกว่า การขนส่งต้องใช้ตู้คอนเทนเนอร์ที่มีความยาว 12 เมตร เมื่อเช็คสเปครถของทหารแล้ว รับน้ำหนักได้เพียงแค่ 5 ตัน แต่เหล็กหนัก 30 ตัน ไหนจะมีค่าการตรวจผลโควิดของคนขับรถขนส่ง ที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ละรอบอีกประมาณ 2,000 กว่า ซึ่งทางสหพันธ์เคยพูดคุยกับทางรัฐแล้ว
โจมตีมากเลยนโยบายของท่านกรณีรถบรรทุกน้ำมันแพงแล้วเขาจะประท้วงหยุดวิ่งกันแล้วท่านก็เสนอให้เอารถทหาร มาขนเนี่ยนะครับ ฝ่ายค้านก็ได้ทีเลยฮะออกมาโจมตีว่า <laughs> เหมือนราดน้ำมันเข้ากองไฟเหมือนกัน
ผมเห็นด้วยกับฝ่ายค้านที่พูดนะ
ครับ
คือจริงๆมันทดแทนกันไม่ได้
อืม
แต่เนี่ยไอเดียอย่างเงี้ย
อืม
คือคนในเครื่องแบบมักจะคิดว่า ของเขานี่สั่งการได้หมดทำอะไรได้หมดผมจำได้นะ
อ่าฮะอ่า
สมัยรัฐบาลเกรียงศักดิ์
อืมอืม
ประท้วงรถไฟมีรถไฟประท้วงหยุดวิ่ง
ครับ
ไม่มีคุณเกรียงศักดิ์บอกเดี๋ยวทหารไปขับรถไฟ
ครับ เพราะมันเป็นเหมือนวัฒนธรรมชุดความคิด
มันเหมือนความเชื่อว่า
เออ
หน่วยงานฉันนี่มันพร้อมทั้งกำลังพร้อมทั้งเทคโนโลยีพร้อมทุกอย่าง
เออ เออเออ
ถึงจะต้องเป็นหน่วยงานถึงจะเขาถึงจะต้องเป็นผู้มาดูแลบ้านเมือง พรรคการเมืองมีอะไรเหรออย่างใดก็มีปาก
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับ
ของเขามีพร้อม
อ๋อ
แต่เอาเข้าจริงๆมันไม่ได้สวมกันง่ายๆ
ครับ
มันไม่ใช่พอรถคันนี้ไม่วิ่งกับรถกองทัพไปวิ่ง
ทหาร อืมอืม
เอาวิ่งเก็บไว้วิ่งน้ำท่วมดีกว่า
<laughs>
พาคนออกจากซอยอย่างนั้นเห็นชัดเห็นชัด
คือสุดท้ายรถทหารก็ต้องเติมน้ำมันอยู่ดีนะอาจารย์ครับ
ก็ถูกต้องเลย คราวนี้ไอ้คำอธิบาย
<laughs> ก็ เออ
มันยังไม่ทำให้คนยอมรับได้
เออ ครับ
เนี่ยสิ่งที่คนมองเห็นก็คือ
ครับ
เฮ้ยคุณเก็บภาษีน้ำมันมากไปเปล่า
ใช่ใช่มันมีหลักเศรษฐศาสตร์ในการแก้ตรงนี้อยู่ครับอาจารย์
ทำไมน้ำมันเราถึงแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
สรุปแล้วก็ บ่ได้อิหยังเกิดขึ้นมาเลย ครับ น้ำมันก็คงคือเก่า ครับ เพราะว่า ผู้นำประเทศบ่มีปัญญาแก้ไขอิหยังได้หรอกครับ แถมมีการเดี๋ยวทหารเอารถทหารมาขนส่งแทนพวกผม นะ พวกผมเนี่ยผมนี่มีอาชีพขับรถเลี้ยงชีพครับเลี้ยงครอบครัวมีปาก รอกินน้ำผมอีกหลายปากหลายคนครับ แต่ว่า ความคิดของลุงตู่นี่โคตรอำมหิตเลยครับ จะให้พวกผมอดตายจะให้พวกผมตกงานบ่มีงานแลน นะครับ แก้ไขหยังบ่ได้สักอย่างเลยทั้งราคาข้าวอยู่บ้านก็เฮ็ดนา ขายข้าวได้โลละ5 บาท6 บาท ผู้ใดมันสิอยู่ได้ลุง เนาะ ถ้าลุงบ่ไหวแล้วก็ ผมว่าไปนะครับ เนาะ เสียเวลาประเทศครับ
คืออย่างนี้นะครับ สิ่งที่นายกประยุทธ์พูดออกมาเนี่ย ท่านพูดเหมือนกับคนไม่รู้อะนะครับ เหมือนกับวิสัยทัศน์แคบเหลือเกิน แล้วผมถามว่ารถทหารคอกที่เตี้ยขนาดนั้นน่ะ เราจะมารับขนส่งได้ขนาดไหน และอย่างบขสเนี่ย มันก็ยิ่งทำไม่ได้ใหญ่ นะครับ ผมเองก็อยากจะเตือนรัฐบาลนะ อดีตที่ผ่านมารสพยุบไปก็เพราะว่าประสบกับการขาดทุนนะฮะ เพราะว่าบริหารการจัดการมันไปไม่ได้ สนิมกินในแล้วก็เจ๊งกันไป ดังนั้นถ้ารัฐบาลคิดว่าจะหาทางออกนั้นก็เชิญนะครับ เชิญเลยครับมาแข่งขันกับผู้ประกอบการ ดูซิว่าท่านจะไปได้สักขนาดไหน แล้วก็สิ่งที่นายกออกมาพูดบอกจะตรึงราคา30 บาท แล้วก็จะกู้เงินอีก 20,000 ล้านมานะครับ ก็อยากจะเรียนว่าอยากจะทวงถามเลยแหละไอ้เงินกองทุนที่เก็บพวกเราไปเนี่ยไปอยู่ไหน ท่านสมควรจะเอาเงินตรงนั้นมาคืนพวกเรา หนึ่งนะครับสอง ขณะนี้เนี่ยน้ำมันมันแพงเนี่ยรัฐบาลทำได้เลยก็คือดึงเอาไบโอออก ถามว่าอย่างหนูเนี่ย จะบริโภคอะไรเนี่ยแล้วถ้าเอาไอ้ของราคาแพงแล้วมาผสมราคาถูก แล้วมันจะไปถูกได้ยังไงมันก็ยังแพงกว่าเก่า แพงกว่าเก่าด้วยซ้ำไปอะไรที่ตอบสังคมไม่ได้ไง ก็ไม่เป็นไรครับก็คิดว่า ก็คงจะต้อง ต่อสู้กันต่อไปนะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ เลิกกิจการซะ นะครับให้รัฐบาลมาทำเถอะ ภาวนาให้ทำเลย นะน้องบอกไปดังๆเลยว่า สหพันธ์ท้ายรัฐบาลทำเลย แล้วก็จะรู้ว่าต้นทุนจริงๆมันเกิดขึ้นมาจากตรงไหน แล้วรัฐบาลจะมาซับซิดี้รถทหารหรือบขสเนี่ย มันจะเป็นไปได้ขนาดไหนครับ ก็ท้าเลยครับทำเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เอาละในเมื่อรัฐบาลประกาศอย่างนี้ผมก็จะยกระดับหยุดให้มันมากขึ้น แล้วก็ให้เกิดความระส่ำระสายขึ้นมาแล้วรัฐบาลก็ลองเอารถทหาร ขนได้สักกี่น้ำ นะครับก็สมควรแล้วครับ ที่ประชาชนออกมาขับไล่แหละ เพราะถือว่าวิสัยทัศน์ไม่มีเลย นะครับ ผมเองก็อยากจะเรียนประชาชนนะครับว่าขณะนี้เองภาคการขนส่งก็ได้ต่อสู้ กันมาถึงขนาดนี้แล้วรัฐบาลก็ยังไม่ฟังก็ยังยืนยันอยู่ก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยให้รัฐบาลดำเนินการไปแล้วก็ขอท้าเลยนะ ให้รัฐบาลเตรียมรถทหารไปเลย
เป็นไงบ้างคะพี่น้องที่มีธุรกิจขับรถ10 ล้อทุกคนนะจ๊ะที่ออกมาเรียกร้อง ให้รัฐบาลตรึงราคาน้ำมันไว้แต่ไม่ได้เรียกร้องให้อีลุงลาออกหรือยุบสภาไม่ได้ทำเพื่อประชาชนที่เขากำลังเรียกร้องไม่ได้ยืนอยู่ฝ่ายประชาชนออกมาแค่เรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันเป็นไงบ้างคะเห็นแกนนำอ่ะครั้งก่อนออกมาพูดว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองแค่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือในเรื่องน้ำมันเป็นไงบ้างคะได้รับคำตอบจากอีลุงอ่ะซึ้งไหมคะ อีลุงมันบอกว่ามันไม่สามารถทำตามเงื่อนไขได้ และมันก็ไม่งอมันจะเอารถทหารมาขนสินค้าแล้วล่ะจ้า ฮะเอารถทหารมาขนสินค้ามึงเอาน้ำมันที่ไหนเติมวะกูถามอีลุงหน่อยฮะ มึงเอาเงินที่ไหนซื้อน้ำมัน เป็นไงบ้างคะ ขอถามหน่อยพี่น้องที่ขับรถ10 ล้อทุกคน รู้ซึ้งหรือยังฮะหรือไม่รู้ร้อนรู้หนาว แหม ออกมาเรียกร้องไล่อีลุงตู่ได้หรือยังมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยได้หรือยังไม่ใช่แค่ออกมาเรียกร้องให้ตัวเองได้ราคาน้ำมันถูก แหมเป็นไงล่ะรู้ซึ้งไหมคะ ได้รับคำตอบจากอีลุงเป็นไงบ้างคะขอถามหน่อยนะคะอีลุงไม่สนใจเลยแถมอีลุงจะเอารถทหารมาขนสินค้าแล้วจ้า